พี่น้องเนาะ แสงกำลังขึ้นพี่น้องชาวประมงก็ มากันแต่ดึกขนาดพี่น้อง บางคนก็ยามเบ็ดเหยื่อลอย บางคนก็มายามลอบกุ้งนั่นแหละได้บ่ฮัม พวกนี้เขาใส่เบ็ดเหยื่อลอยพี่น้องเนาะ แล้วพ่อคำเพชรก็ให้เบิ่งแสงสีทองไปนี่แหละเนาะ มื้อนี้วันที่สิบเก้าเด้อพี่น้อง วันที่สิบเก้าเนาะ กันยายนเสาร์ของวันที่สิบเก้าครับผม คลื่นเรือนี่ก็ทำให้ เวียนหัวคือกันเด้อพี่น้องเนาะว่าว่าคลื่นเรือคลื่นเรือใหญ่นะ ทำให้เวียนหัวคือกัน มื้อนี้น้ำก็บ่ลดบ่ลงเนาะบ่ขึ้นบ่ลงบ่ลดพี่น้องส่ำเก่า ส่ำกับแลงวานนี่ เอาคำเพชรเบิ่งเนาะ ครับเนาะ เด้รอบกุ้งพ่อคำเพชรก็ใส่อยู่หั่นเด้อพี่น้อง ไม้สีซากลาก็แม่นล่ะ แม่นหม้องพ่อคำเพชรใส่รอบกุ้งเนาะ โอ้แสงกำลังขึ้นพี่น้องเนาะแล้วพ่อคำเพชรพาเบิ่งแสงนี่ล่ะซะก่อน เอาบรรยากาศก่อนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆก่อนครับผม อ่าครับไปนำกันนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ยังมืดๆเนาะพี่น้องเนาะแสงแต่ว่าแสงสีทองนี่ขึ้นแต่เช้าหลายมื้อนี้เนาะ สวยงามพี่น้อง ประมาณตีห้าครึ่งนี่ล่ะประมาณนี้ พ่อคำเพชรก็ลงมาโค้งแต่เช้าหั่นล่ะครับ ก็สิมายามลอบกุ้งนี่ล่ะนี่นี่นี่ ลอบกุ้งพ่อคำเพชรใส่ไว้เนาะ เรือพี่น้อง เรือพ่อคำเพชรนี่แหละ เออตอนนี้ยังบ่ทันได้ยามลอบกุ้งดอกพี่น้องยังมืดอยู่ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ แสงสีทองให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผมเนาะ พี่น้องชาวประมงก็เริ่มทยอยกันลงมาแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มทยอยกันลงมา แต่พ่อคำเพชรยังบ่ทันได้ยามลอบกุ้งทันได้ยามเบ็ดดอกเพราะมันยังมืดอยู่ ถ้าหมู่ลงมาก่อนเนาะ หมู่ลงมาโค้งซะก่อนจั่งสิยาม ก็มีอยู่บางท่านก็มียามอยู่เนาะ โอ้พี่น้อง มียามกันอยู่ถึงก็มีอยู่ โอ้พ่อใหญ่เลี้ยน พ่อใหญ่เลี้ยนเรายามผู้เดียวเราอยู่กลางแปวพี่น้อง พ่อคำเพชรบ่ทันยามดอกบ่ทันกล้า น้ำโขงมื้อนี้ก็ลดลงอยู่เด้อพี่น้องเนาะ มาสังเกตเบิ่งคักลดลงอยู่ ลดลงทั้งสั้นอยู่ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละเนาะประมาณยี่สิบเซนพี่น้อง ลดลงอยู่ เพราะเพชรสังเกตจากนี่แหละ ขอบแยงนี่นะนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่เนี่ย ขอบแยงพอเพชรใส่ไว้ บ่สูงปานใดหวานเนาะมันยังลดลงอยู่ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละพี่น้องทั้งสั้นเนาะ แสงก็คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง สวยงามยามมื้อเช้าแสงก็ดี แสงก็ได้ ก็มีบางมื้อเด้ล่ะบางมื้อก็บ่มีเด้พี่น้องบางมื้อก็มืดครึ้มแล้วแต่บรรยากาศแล้วแต่อากาศ แล้วแต่อั่นท้องฟ้าเนาะบางมื้อก็ท้องฟ้าปิดบ่มีแสงดวงอาทิตย์สาดส่องมาแนวนี้เด้ พี่น้องเนาะครับ มื้อนี้จั่งใดจั่งมีเนาะพ่อคำเพชรก็เลยได้ เห็นได้ถ่าย เพื่อให้พี่น้องได้รับชมนำอันนี้คือแสงสีทอง ระหว่างไทยกับลาวเด้อพี่น้องฝั่งแสงสีทองคือประเทศสปป.ลาวเนาะ พ่อคำเพชรอยู่นี่ริมโขง มาถ่ายอยู่ริมโขงได้บรรยากาศแนวนี้พี่น้อง สิยามรอบกุ้งละจักหน่อยแต่ว่า รอพี่น้องมาซะก่อน พี่น้องมาได้หลายคนก่อนพ่อคำเพชรจั่งสิยาม นั่นเด้พี่น้องแสงโผล่ขึ้นมาแล้วแสงดวงอาทิตย์ โผล่ขึ้นมาแล้วดวงอาทิตย์เนาะ พี่น้องเนาะ แสงโผล่ขึ้นมาแล้ว แจ้งแล้วล่ะพี่น้องเริ่มเป็นหุ่งแล้วล่ะบัดนี้ พ่อเพชรก็สิได้ ยามรอบกุ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิถือจักโตแล้วกุ้งก็ได้ อ่าพี่น้องมาแล้วพ่อคำเพชรสิยามรอบกุ้งซะก่อนโอ้ยแสงกำลังขึ้นงามเลยพี่น้องเด้อเนาะ แล้วพ่อคำเพชรยามรอบกุ้งเนาะก่อนเนาะครับเนาะ ครับผม จังเบิ่งแสงไปนำครับ นะครับมาพ่อคำเพชรสิยามรอบกุ้งก่อน เบิ่งแสงสีครับเบิ่งแสงสีไปนำเด้อพี่น้องเด้อ แสงสีทองเนาะเบิ่งไปนำครับผม สิมีอีกบ่ล่ะครับ โอ้โอ้ เลิกลายน้ำพี่น้องเอ้ย มาเด็กก็ลงเด็กพี่น้องเอ้ยลงน้ำเนาะ <laughs> ลงแต่เช้าแต่เที่ยวคือเก่ามื้อใดก็ได้ เบิ่งช่วงแสงอาทิตย์ไปนำพี่น้อง บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วเดะพ่อคำเพชรก็ได้ ว่า น้ำมันขึ้น ปูปลาก็บ่ถูกเบ็ดบ่กินเบ็ด อันนี้น้ำลดแน่นี่ น้ำลดลงเด้อพี่น้องเนาะ อืม อืม ถือน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถืออยู่พอแต่ได้เสียบเบ็ดนั่นแหละคันว่าอันนั้นเนาะ เอาเบิ่ง พอได้เสียบก็พอได้เสียบบ่พอสิเอามือก้อยเลย เออ ก็ได้เสียเบ็ดอีหลีพี่น้อง บ่พอสิได้เอามาป่น ได้เสียเบ็ดนี่ได้เสียบอยู่ เสียบสองเส้นสามเส้นเนาะ ครับพี่น้องเนาะ ได้พอได้เสียบเบ็ดอยู่แล้วครับกุ้ง บ่หลายได้พอได้เสียบเบ็ดเด้อครับผม คลิปนี้พ่อคำเพชรกะ ลงไว้ซ้ำนี่คือเก่าครับผม สวัสดีครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วพี่น้อง สาดส่องเจิดจ้าขนาดเลย เอ้อเนาะ สวยบางมือกับบ่มีนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มีเนาะ ครับสวยงามครับผม สวยหลายแสงสี อ่าพ่อคำเพชรสิยามเบ็ดก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ ครับ ยามเบ็ดแล้วล่ะพี่น้อง ยามแล้วแหละสาม สามเส้นเด้ได้ปลาแขหน่อยตัวหนึ่งนี่พี่น้องเนาะ นี่เอามาโซ่ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนี่แหละได้ ปลาแขหน่อยตัวหนึ่งแต่มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ซะแท้นี่ก็ สิบกิโลขึ้นไปพุ่นเด้อพี่น้องเลย สิบสามสิบโลพุ่นแล้วแม่ใหญ่ๆมันเนาะหลาย นี่อันนี้มันเป็นปลาพันธุ์ใหญ่แต่ว่าเอามากินเบ็ดลูกมัน พอเพชรก็สิเอาไปรวมกันไว้จังสิเอามาแกง คันสิแกงตอนเช้านี่ก็บ่ทันพอแกงดอกมันยังน้อยอยู่ มันต้องเอารวมหมู่มันอีกหายามไปอีกก่อนมื้อแลง ถ้ามันได้ปลาหยังก็ตามสิเอาไปรวมแกงใส่กัน แกงก็แซ่บเนื้อเหลืองอำแต้มได้นี่พี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็ พี่น้องคือสิได้เบิ่งแสงสีทองแล้วเนาะ ต้นต้นคลิปพ่อคำเพชรก็ให้เบิ่งแสงสีทองงามๆแล้วก็มาเบิ่ง ผลงานยามเบ็ด ก็ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับ อันนี้วันที่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมอ่ะรับชมพ่อคำเพชรก็ลงคลิปแล้วก็ขอสวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่านที่เขามารับชมให้กำลังใจช่องพ่อคำเพชรเนาะ สวัสดีครับ นางยิงหย่อใส่เลยได้พี่น้องอยู่หิมน้ำพอดีเนาะ <laughs> หิมน้ำครับหิมน้ำอ่ะบ๊ายบายครับผม ขึ้นเมื่อละบัดนี้พ่อคำเพชรเนาะ เรียบร้อยละยามเบ็ดเรียบร้อยละครับผมไปพี่น้องไว้ครับ